นั่นไงออร์เร่อ่าดูสตอนนี้ก็ฮอตตลาดแล้วเนาะฮอตตลาดบันตึงหัวหน้าแล้วเนาะเดี๋ยวเขาขับไปเบิึงกันไปบาดฮอตตลาดแล้วเนาะห้องบ้านเอโอ้กระปูกันนี้ นี่กระปูแรงน้อนี่อันนี้เฮ็ดโอ๋เฮ็ดเรียนบ่ทันได้บ่ได้อ่านบักเซวันนี้วันนี้โอ๊ยเครียดเออน่าท้อเด้อเด้อ ปลาค้อคุกที่ชิก่ยแมงดานี้ปลอนนี้อรนี่ทังจะได้เาเลยไม่หลับือจเรียกที่อดโตก็ได้เต่าเนี๋ยจะทำไซตี้ทมาแล้วอถงโเอ

หาททยเป็นเ uh ื่ยงรถไฟบ้างโอ้อยจานอะไรหอยอ๋อกินกางกระปุกเปนยางก้าวก็ดีเลยเราเนี่ยมัง

ขับมาแล้วน่ไหไม่่ัแค่ว่ามคิดขันไหนเยอะมีแคยันนี่ไงมาเงี้ยมาเงียนี่มาถามมาสื่อทำนู่นทอู่น่บ้าคตรเงี้ย ชื่อกบอแด้มื่อไหร่เลยแม่เลยแม่อยู่กำยินกบหมายมันยิ่งดเห็นปะคือพักกระดูกอไปคือพักกระดูเนี่ยยินมไใช่เยินมไงบาเอาได้ที่พอน Hai. <laughs>